ขออนุญาตนะครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านทุกสถานีเช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 17 มิถุนายน 2564 นะครับ ใน กลุ่มจราจรและอุบัติเหตุก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ชวนเพื่อนรายงานข่าวผ่านทางแอพพลิเคชัน zello Channel จราจรและอุบัติเหตุวันนี้ มาใน Channel YouTube นะครับ ก็บันทึกนะครับ บันทึกเป็นภาพก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปตัดต่อเป็นวิดีโอ แล้วก็จริงๆจะรายงานข้อมูลสภาพอากาศนะครับ แต่พอดีเว็บที่ผมถนัดอ่านนะเว็บของกรมอุตุนิยมวิทยาก็รู้สึกจะล่มตั้งแต่วันที่ 15 ตอนนี้วันที่ 17 แล้วนะครับ ยังไม่มาเพราะว่าตัวนั้นผมชอบอ่านเว็บนั้นนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศมันจะค่อนข้างละเอียดนะครับ ส่วนเว็บอื่นๆก็ไม่ค่อยได้อ่านจะอยากจะอ่านเฉพาะเว็บของกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังล่มอยู่ตั้งแต่วันที่ 15 ยัง refresh ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวรอให้เว็บมาเดี๋ยวจะรายงานข้อมูลข่าวพยากรณ์อากาศ 2 วันแล้วพยายามติดตามก็ยังหรือว่าเป็นที่เน็ตผมก็ไม่รู้นะฮะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามามีข้อมูลข่าวสารเว็บอื่นผมไม่ค่อยถนัดนะฮะพูดตรงๆ ก็ถนัดเฉพาะเว็บของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเช้านี้ก็ ชวนเพื่อนมารายงานข่าว หรือชวนเพื่อนรายงานข่าวผ่านทางแอปพลิเคชัน zello Channel จราจรและอุบัติเหตุตอนนี้ก็ 7:23 นาที ในเขตสมุทรปราการก็ยังอยู่ เวรรับผิดชอบของอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ จนถึงเวลา 8 นาฬิกา 8 นาฬิกาก็เป็นต้นไปจน 8 วันนี้ถึง 8 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นของ ปอเต็กตึงหรือกรุงเทพนะครับ ก็ standby อยู่นะครับ ก็ขออนุญาตเพื่อนๆนะครับ รายงานข้อมูลข่าวสารผ่านทางระบบแอปพลิเคชัน zello Channel จราจรและอุบัติเหตุนะครับ เป็นแอปพลิเคชันหลักสำหรับการส่งข้อมูลผ่านทางระบบเสียงหรือระบบ Voice Walkie Talkie นะครับ แล้วแต่ท่านจะเรียกนะครับ ผมก็ไม่ค่อยถนัดชัดเจนกับ ภาษาปากีสเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าพูดตามเขาแล้วกันนะฮะ เอาภาษาไทยที่เราเข้าใจคือส่งข้อมูลผ่านระบบเสียงก็มี2 channel นะครับ channel หลักก็คือจราจรและอุบัติเหตุ เป็นการรายงานข้อมูลข่าวสารผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับ ทางแอปพลิเคชันสามารถโหลดได้ทั้ง Android iOS สำหรับเพื่อนสมาชิกที่ไม่มีระบบเครื่องแบบนี้นะครับ อันนี้คือเครื่องของ True นะครับ ก็สามารถที่จะโหลดได้นะครับ ท่านใดที่ทำไม่เป็นก็ไปโหลดใน Google นะฮะ ใน Google แล้วก็ที่มันเป็น dot อะไร APK หรืออะไรเนี่ยอะไรนั่นแหละฮะจำไม่ได้ ผมก็ไม่ค่อยสันทัดถึงบอกไม่ค่อยอยากพูดภาษาไฟล์ที่ dot ด้วยนามสกุล APK อะไรนี่แหละ ไฟล์ติดตั้งนะครับ จำไม่ได้ <laughs> ขอไป พูดผิดไปไงก็เอาเป็นว่าไฟล์ติดตั้งแล้วกันนะครับโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วก็ติดตั้งในนี้ถ้าท่านใดที่โหลดในนี้ไม่ได้เราก็โหลดในโทรศัพท์หลักแล้วก็ส่งเป็นบลูทูธเข้าเครื่องนี้แล้วก็ติดตั้งแล้วก็ add channel เข้าไปนะครับการสมัครสมาชิกก็ ถ้าท่านสมัครเองได้ก็ไม่เป็นไรนะครับจราจรและอุบัติเหตุไม่ได้ยึดติดว่าท่านจะต้องเป็นสมาชิกกลุ่มจราจรและอุบัติเหตุหรือไม่เป็นนะครับขอให้เพื่อนสมาชิกเข้ามาร่วมกันรายงานผ่านทางแอปพลิเคชัน zello channel จราจรและอุบัติเหตุช่องหลักนะครับส่วนช่อง2จราจรและอุบัติเหตุก็จะเป็น channel สำหรับพูดคุยสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทักทายสนทนา ถามสารทุกข์สุขดิบกินข้าวอะไรประมาณนี้เดี๋ยววิทยุดังไปนิดนึงครับ วิทยุดังไปนิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตเบาก่อนมันดังเกินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รายงานข้อมูลข่าวสารนะครับข้อมูลสภาพการจราจรอุบัติเหตุสาธารณภัยเหตุการณ์ต่างๆในเขตพื้นที่ที่มีข้อมูลนะครับเมื่อก่อนเฉพาะในเขตสมุทรปราการและพื้นที่ใกล้เคียง พอเรามาใช้ระบบแอปพลิเคชัน zello แล้วเราจะรายงานได้ทั่วเลยนะครับก็ตอนนี้ก็สามารถจะประสานงานได้เพราะว่าการประสานงานของกลุ่มจราจรและอุบัติเหตุเราจะใช้ระบบโทรศัพท์เป็นหลักนะครับ สมมุติเราจะติดต่อสถานีตำรวจต่างๆเราก็ใช้ให้ Siri เป็นคนหาให้นะครับวิธีการ search หาแจ้งโรงพักหรือลงก็จะใช้คำว่า ติดต่อสถานีตำรวจภูธรบางแก้วโทรศัพท์ Siri ก็จะหาเบอร์ให้เราแล้วเราไม่ต้องไปค้นหาให้มันยุ่งยากนะครับก็เดี๋ยวนี้มันง่ายขึ้นนะครับการประสานงานกับเจ้าหน้าที่โดยใช้โทรศัพท์มือถือไม่ต้องใช้วิทยุสื่อสารแล้วฮะ แล้วก็รับฟังข้อมูลข่าวสารก็แอปพลิเคชัน zello นะครับก็จะมีทั้ง พระนครเกตเวย์กรุงเทพเกตเวย์ศูนย์วิทยุต่างๆจะมีหมดในแอปพลิเคชัน zello นะครับเพื่อนสมาชิกสามารถโหลดแล้วโหลดแอปพลิเคชันมาติดตั้งแล้วก็ add channel เข้าไปตามที่ท่านต้องการนะครับโดยเฉพาะ ช่องข่าวต่างๆเพื่อนสมาชิกคือเรามองในมุมที่เป็นประโยชน์นะครับเราได้รู้ข่าวเราก็จะได้รับทราบว่ามันมีเหตุการณ์ที่ไหนอะไรอย่างไรเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่มีความเสียหายมากน้อยเพียงใด จะหลีกเลี่ยงเส้นทางจะหลบหลีกเส้นทางหรือเพื่อนสมาชิกที่เขาขับรถไปรับส่งคนป่วยคนเจ็บ เขาจะได้ใช้เส้นทางนะครับไม่มีกีดขวางหรือเราเห็นรถมาข้างหลังเราจะได้รู้ว่าอ๋อรถคันนี้จะไปรับคนเจ็บตรงนั้นไปรับคนป่วยตรงนั้นเราก็จะได้หลีกทางให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเขาไปได้อย่างสะดวกและเร็วยิ่งขึ้นนะครับผู้ปฏิบัติงานจะได้เข้าถึงจุดเกิดเหตุได้เร็วยิ่งขึ้นอันนี้คือจุด ที่หรือว่าแนวคิดของกลุ่มจราจรและอุบัติเหตุแล้วพยายามปฏิบัติตามแนวคิดนี้นะครับกลุ่มจราจรและอุบัติเหตุยืนยันกี่ครั้งกี่พันกี่หมื่นรอบก็คือผู้ประสานงานรายงานข้อมูลข่าวสารรับข้อมูลส่งข้อมูลนำข้อมูลที่รับมาส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนะครับข้อมูลที่เรารับมากรณีที่เพื่อนสมาชิกไปเจอเหตุซึ่งหน้านะครับอุบัติเหตุฉุกเฉินมีผู้รับบาดเจ็บท่านแจ้งมาที่กลุ่มจราจรและอุบัติเหตุนะครับโดยผ่านทางแอปพลิเคชัน zello หรือแอปพลิเคชัน Push to Talk ก็ได้นะครับ ID 116555 เฉพาะ Push to Talk นะครับชื่อเดียวกันฮะจราจรและอุบัติเหตุหรือท่านใดที่ไม่ได้โหลดติดต่อทางโทรศัพท์ได้นะครับ 0873396885 087339885 หรือจะส่งผ่านทาง LINE ID Line ก็เบอร์โทรศัพท์นั่นแหละครับ 0873398885 ใน Line Square นะครับ เน้นเป็น Line Square นะครับ เพราะว่าหรือว่าส่วนตัว แต่ถ้าส่วนตัวบางทีผมอ่านบ้างไม่อ่านบ้าง แต่ Line Square ส่วนใหญ่จะอ่านตลอดนะครับ Line Square ก็จราจรและอุบัติเหตุ Six Sierra Foxtrot Tango Hotel Sierra Six Sierra Foxtrot Tango และเพื่อนๆนะครับ ช่องทางการติดต่อมี 3 ช่องทางนะครับ 4 ช่องทาง ช่องทางแรกคือ Zello นะครับ Zello เลยนะครับ จราจรและอุบัติเหตุ ช่องทางที่ 2 คือ Push to Talk จราจรและอุบัติเหตุนะครับ ID 116555สำหรับ Push to Talk นะครับ ช่องทางที่ 3 Line Square จราจรและอุบัติเหตุนะครับ ส่วนช่องทางที่ 4 โทรศัพท์เลยนะครับ สายตรง 0873398855 นะครับ 4 ช่องทางในการส่งข้อมูล ทางกลุ่มจราจรและอุบัติเหตุจะนำข้อมูลของเพื่อนๆที่ส่งเข้ามาเชื่อมต่อกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ หน่วยงานผู้ปฏิบัติงานผู้ได้รับบาดเจ็บเราก็ส่งงานให้เจ้าหน้าที่ศูนย์สั่งการแต่ละจังหวัดนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสมุทรปราการจังหวัดไหนก็ได้นะครับ ศูนย์สั่งการ เราก็จะส่งข้อมูลให้ศูนย์สั่งการแต่ละจังหวัดเจ้าหน้าที่เขาก็จะนำข้อมูลที่เพื่อนส่งมาหาผม ผมก็ส่งไปให้เจ้าหน้าที่ ถ้าท่านสะดวกส่งตรงเองก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องผ่านกลุ่มก็ได้ แต่ถ้าท่านไม่สะดวกในกรณีที่การจะเรียบเรียงคำพูด ให้อย่างไงจะแจ้งอย่างไงจะถูกต้องอย่างไงท่านไม่ต้องคำนึง ขอให้ท่านแจ้งเข้ามา เดี๋ยวผมหาข้อมูลแล้วผมส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ได้ โดยศัพท์ที่เป็นการเขาเรียกศัพท์ประสานงานในข่ายวิทยุนะครับ หรือข่ายการสื่อสารต่างๆ ผมก็พอมีประสบการณ์ พอมีวิธีการในการแจ้งในการรับนะครับ ก็ถ้าท่านใดที่ติดตามทางกลุ่มจราจรและอุบัติเหตุก็จะทราบว่ากลุ่มจราจรและอุบัติเหตุจะทำงานในทิศทางไหน หรือทำกิจกรรมในทิศทางไหนนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ท่านใดที่สนใจจะเข้าร่วมกิจกรรมกับกลุ่มจราจรและอุบัติเหตุ ยืนยันเราเป็น กลุ่มที่รักการสื่อสารนะครับ ประสงค์ใช้การสื่อสารในด้านสาธารณะนะครับ ไม่ได้เป็นศูนย์ ไม่ได้เป็นหน่วยงานแพทย์ ไม่ได้เป็นกู้ชีพ ไม่ได้เป็นกู้ภัยนะครับ เป็นกลุ่มคนที่รักการสื่อสาร ประสงค์นำข้อมูลข่าวสารต่างๆ ส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานจะว่าเป็นกู้ชีพ กู้ภัย เจ้าหน้าที่จราจร เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ดับเพลิง เจ้าหน้าที่การประปาไฟฟ้า หรือหน่วยงานต่างๆ ที่เป็นผู้ปฏิบัติงานนะครับ เราจะนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์ส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน จุดประสงค์คือให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานรับข้อมูลได้เร็วขึ้น แล้วก็เข้าลงจุดเกิดเหตุได้เร็วขึ้น การแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ก็จะเร็วขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือแนวคิด และแนวปฏิบัติของกลุ่มจราจรและอุบัติเหตุนะครับ ยืนยันไม่ใช่ผู้ปฏิบัติงานนะครับ
ในนครบางปูปกติใกล้เคียงซอยตรงข้ามซอย
กลุ่มจราจรและอุบัติเหตุไม่ใช่ผู้ปฏิบัติงานนะครับเป็นกลุ่มคนที่รักการสื่อสาร
วัดตะเจีย ซอยฝั่งตรงข้ามวัดตะเจียถนนสุขุมวิทมีผู้ป่วยขอความช่วยเหลือเป็น
ประสงค์ใช้การสื่อสารในด้านสาธารณะเท่านั้นนะครับ ส่วนเพื่อนสมาชิกที่เป็นอาสาสมัครเป็นอะไรแล้วมาร่วมกลุ่มกับเรานั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นสองเขาเรียก2ตอนนะฮะสองช่วง ช่วงแรกก็กลุ่มจราจรและอุบัติเหตุแจ้งข่าว ส่วนอีกเพื่อนอีกกลุ่มคนเดียวกันนะครับแต่เขามีหน้าที่คือใส่หมวก2 ใบนะฮะ
ในนครบางปูใกล้เคียงตรงข้ามวัดตะเจีย ซอยตรงข้ามวัดตะเจียมีผู้ป่วยขอความช่วยเหลือเป็น
คือเป็นเจ้าหน้าที่ใบหนึ่งแล้วก็เป็นกลุ่มจราจรอันนี้เขาจะปฏิบัติงานรับข้อมูลจากนี้แล้วไปปฏิบัตินี้อันนั้นเป็นส่วน ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ใช่ว่าเฮ้ยจราจรและอุบัติเหตุแล้วคุณไปปฏิบัติงานยังไงอันนั้นเขาเป็นเจ้าหน้าที่เขาเป็น
ในนครบางปูนครบางปูผู้ป่วยขอความช่วยเหลือซอยตรงข้ามวัดตะเกียบ
อาสาสมัครเขาเป็นรุ่นกตัญญูปเต็กตึงอะไรหรือไม่เขาก็เป็นกู้ชีพมีรหัส F เหมือนผมก็มีรหัส F แต่บัตรหมดอายุไปแล้วนะครับแต่ก็ยังสามารถที่จะประสานได้ระดับหนึ่งนะครับก็บัตรก็น่าจะหมดอายุไปหลายปีแล้วนะครับรหัสก็ 2F1045 ก็ไม่ได้ต่อนะฮะน่าจะหมดอายุแต่ก็ยังพอแจ้งได้เพราะเขาก็ยังมีข้อมู
วิทยุอาการ 0731
ลส่วนตัวของผมนายวิชาญสุริโยอบรมวันที่ใบประกาศนียบัตรยังมีอยู่นะฮะโดย สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการเป็นคนออกให้อันนี้คืออดีตนะครับปัจจุบันก็หมดอายุไปแล้วเราไม่ได้กล่าวอ้างอิงว่าเราจะเป็นอันนู้นอันนี้คือเมื่อก่อนผมก็จะเป็นรหัส F สมัยนั้นมันอบรมแค่16ชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะฮะใครจะเป็นรหัส H ก็รู้สึกจะ48ชั่วโมงหรือเท่าไหร่นะครับวันนี้ขออนุญาตจบ การสนทนาพูดคุยกับเพื่อนๆเท่านี้นะครับเพราะว่า คู่สายมาแล้วเมื่อกี้ออกมาที่ผมออกอากาศได้เพราะว่าคู่สายไม่อยู่นะว่าคู่สายอยู่จะต้องมีเรื่องเยอะแยะมากมายนะครับขออนุญาตจบนะครับเดี๋ยวผมจะตัดต่อแล้วก็ลงใน YouTube นะครับขอบคุณครับ73ครับโชคดีมีความสุขตลอดปีตลอดไปครับ จราจรและอุบัติเหตุ001นะครับหรือวิชาญสุริโย73ครับ